หลังจากที่ลุงพลและป้าแต๋นได้ออกงานคู่เดินแบบบนเวทีแฟชั่นโชว์เป็นครั้งแรก สร้างความฮือฮาจนดันให้แฮชแท็กลุงพลติดอันดับหนึ่งเทรนด์ทวิตเตอร์ประเทศไทย ยิ่งทำให้มีงานในวงการบันเทิง ติดต่อเข้ามาเชิญลุงพลและป้าแต๋นไปออกงานอย่างต่อเนื่อง โดยลือว่ามีค่าตัวรวมกว่า 10 ล้านบาทเลยทีเดียว โดยงานที่ดูเหมือนว่าจะสร้างความฮือฮา ก็คือการที่ลุงพลจะได้เป็นพรีเซนเตอร์ให้คลินิกทันตกรรมแห่งหนึ่ง และยังมีคลินิกเสริมความงาม ที่ขอให้ลุงพลและป้าแต๋นเป็นพรีเซนเตอร์ โดยให้ค่าตัวคนละ 500,000 บาท รวมเป็น 1 ล้านบาท โดยในประเด็นนี้เรามีโอกาสได้สัมภาษณ์คุณอุ๊บวิริยะ ถามถึงที่มาที่ไปและรายละเอียดว่าลุงพลจะจัดฟันจริงหรือไม่ เราไปฟังกันเลยค่ะ
นะ
ที่มีข่าวว่าลุงพลจะจัดฟันแล้วก็เห็นมีคลินิกเสริมความงามติดต่อให้ลุงพลป้าแต๋นไปเป็นพรีเซนเตอร์ด้วยเหรอคะพี่
ได้ฮะจริงๆก็มีคลินิก ทำฟันติดต่อมาเลยนะฮะก็คุยทางไลน์ทาง
อืม
inbox
ค่ะ
คุยทางไลน์ทาง inbox เลยว่าเขาเห็น ฟันของลุงพลไม่สวยฟันหน้าห่างซึ่งโหงวเฮ้งตามโบราณเชื่อว่าถ้าฟันห่างนะมันจะไม่ดีมันจะเก็บเงินไม่ได้เก็บเงินแล้วมันก็จะหล่นหายไปหมดเลยแล้วก็ที่สำคัญทุกคนบอกเอ๊ะลุงพลทำไมไม่ยิ้มก็เนื่องจากฟันแกไม่ค่อยสวยนะฮะตรงนี้แกก็เลยอาจจะไม่มั่นใจก็เลยคุยกันแล้วว่าเดี๋ยวเคลียร์งานอาทิตย์นี้เสร็จอาทิตย์หน้าจะทำอาจจะมีวันหนึ่งที่มาทำที่กรุงเทพนะฮะตรงนี้ก็
อืม ค่ะ อืม อ๋อ อืม อืมอืมอืม
เพื่อคือทำอาป้าแตนด้วยทำฟันขาวดูแลก็เดี๋ยวพี่ประสานงานให้นะฮะก็เป็นการขั้นตอนตรงนี้ทำเราไม่ได้เงินนะมันจะมีมูลค่ามันนะเพราะทำฟันมันแพงมากเป็นหลักแสนเลยนะครับซึ่งเขาก็ต้องใช้รูปของเราไปโปรโมทคลินิกอยู่เขาก็จะดูแลหมดเลยนะ
อืม อ๋อ
อะไรทำอะไรเกี่ยวกับฟันอ่ะเขาดูแลหมดเลยลุงพล รีบตอบทันทีทันใดเขาโอเคมากเพราะว่าคนที่จะเข้าสู่วงการฟันมันจะต้องสวยใช่ไหมมันจะต้องยิ้มเพราะว่า
อืมอืมอืม ค่ะ
สังเกตดูลุงพลเขาจะไม่ค่อยยิ้มเหมือน
ถึงว่าเออทำไมลุงพลหน้าบึ้งเนอะ
คือด้วยที่ฟันเขาไม่สวยก็เหมือนกันนะถ้าฟันใครไม่สวยไม่อยากจะยิ้มใช่ไหมถ้าเราฟันสวยเราก็จะมั่นใจทำการทำงานก็จะมีความสุขมีรอยยิ้มอะไรประมาณนี้นะครับ
อืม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  อืมอืมค่ะในส่วนของคลินิกเสริมความงามนี่คือยังไงคะ
เป็นสมุนไพร ก็น่าอาทิตย์นี้ก็ไอ้นี้มันติดต่อมาทางไอซ์แต่พี่เป็นคนดิว
อืม อืมอืม
เราก็คุยเรื่องค่าตัวนะเพราะไอซ์ตัดสินใจไม่ได้เราก็ได้คุยก็ใช้ทั้งสองคนเลยทั้งลุงพลและป้าแตนก็น่าจะอาทิตย์นี้น่าจะโอเคก็เห็นว่าคุยอะไรกันแล้วน่าจะ
อ่า อืม
ตกลงกันเรียบร้อยนะฮะก็ที่บอกล้านบาทคนละ
อืม
500,000 500,000 ในประมาณนี้นะฮะก็เดี๋ยวก็คงจะมีเปิดตัวอีเวนต์อะไรกันประมาณนี้วันนี้โทรมาเจ้าของจิวเวลรี่
อืม
ชื่อดังแถวสีลม
อืม ค่ะ
จะทำแหวนทำล็อกเก็ต รุ่นลุงพลป้าแตน แล้วบอกว่าขายได้จะให้ลุงพล10
<laughs>
ล้านพี่ตกใจนะเขาให้พี่รีบไปคุยเลยเนี่ยฮะเดี๋ยวเขาส่งรายละเอียดมาแล้วก็เดี๋ยว
อืม อื
เขาทำตัวอย่างมาเป็นล็อกเก็ตเป็นแหวนเป็นอะไรประมาณนี้เดี๋ยวไปคุยว่าจะยังไง
ม อืม
เราจะได้ผลประโยชน์ยังไงเขาจะได้ผลประโยชน์ยังไงแต่เขาบอกว่ายอดขายให้ลุงพล10 ล้านเลย
อื
พี่ฟังเอ้ย
ม
ไอ้นั่นล้านหนึ่งนี่10 ล้านมาแล้ว
หลายคนไม่เห็นด้วยกับการที่ให้ลุงพลมีงานในวงการบันเทิง พี่อุ๊บรู้สึกยังไงคะ
พี่ว่า มันเป็นบุญเป็นกรรมเขาที่เขาแบบทำมาแต่ชาติที่แล้วชาตินี้เขายิ่งกว่าถูกรางวัลที่หนึ่งเมื่อมันเป็นช่วงจังหวะของเขา
อืม อืมอืม อืม
อย่างที่บอกว่าคนเรามีขึ้นมีลงนะก็เป็นจังหวะเวลามันลงอย่างเงินเราได้เร็วมันก็ไปเร็วอย่างที่ต่างบอกก็ตรงนี้มันเป็นช่วงของเขาพอเดี๋ยวสักพักหนึ่งมันก็ต้องซามันก็เป็นวัฏจักรพอมีคดีใหม่มาข่าวใหม่มาเราก็จะต้องไปตอนนี้เรากอบโกยได้ก็กอบโกยไปซึ่งมันไม่ได้ผิดกฎหมายตรงไหนเราทำงานแลกเปลี่ยนกับเงินใช่ไหมฮะแล้วก็
อืมอืม อืม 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 อืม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 
ไม่รู้เหตุการณ์ข้างหน้าจะเป็นไงเพราะว่าเขาก็ต้องหนี้สินเขามีเกือบล้านหนี้สินประมาณ
อื
8-9 แสนแล้วก็ลูกก็ต้องกำลังเรียนกำลังโตแล้วก็อาชีพเขาก็ยังไม่มั่นคงเป็นชาวไร่ชาวนาอะไรประมาณนั้นนะซึ่งมันก็
ม อืม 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 ก็ถือโอกาสเหมือนกับให้เขาได้เก็บเงินเนาะ
จะต้องใช้เงินเยอะ ตอนนี้ถ้าจริงๆเขาเก็บจริงๆมันก็ได้นะมัน
อืมอืม
หลายล้านเลยมันก็จะเป็น ทำให้อนาคตชีวิตเขาดีขึ้นลูกต้องเรียนดีขึ้นก็ถือว่าโอเคนะเพราะว่าเขาก็เจอวิบากกรรมลำบากอะไรมาเยอะแล้วแล้วก็เหมือน
อืม
คือมันเห็นผลทันตานะหมายความว่าถ้าคนดีนะ
อืมค่ะค่ะ
ผีคุ้มครองก็จะมีคนช่วย
อืมอืม
จะประมาณนี้
โดยนอกจากงานที่พี่อุ๊บได้พูดให้ฟังแล้วนะคะ ยังมีงานอื่นๆที่ติดต่อเข้ามา โดยคาดว่ารายได้รวมเนี่ยน่าจะประมาณเกือบ 5 ล้านบาทเลยทีเดียวนะคะ ยังไงก็ต้องรอติดตามอีกครั้งนะคะ ว่าที่สุดแล้วเนี่ยลุงพลป้าแต๋นจะมีงานในวงการบันเทิงอะไรหลังจากนี้นะคะ